เมื่อโจรปลอมตัวเป็นหน่วยสืบราชการลับเพื่อเปิดรับสมัครข้าราชการมาช่วยปล้นร้านเพชรที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย แต่ตำรวจตัวจริงก็ได้แฝงตัวมาเป็นผู้สมัครงานด้วย แล้วตำรวจจะหลอกจับโจรหรือโจรจะหลอกให้ตำรวจมาช่วยปล้นกันแน่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Special 26 ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หน่วยสืบราชการลับ CBI ทีมหนึ่งที่ประกอบไปด้วย RJ ชามา อิกบัต และโจกินเดอร์ พวกเขากำลังจะบุกตรวจค้นบ้านของรัฐมนตรีมหาดไทย โดย RJ ได้ขอกองกำลังตำรวจมาช่วยจำนวน2นาย เมื่อไปถึงบ้านรัฐมนตรีก็แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ CBI ทางด้านลูกน้องรัฐมนตรีก็โชว์กลางรีบเข้ามาห้ามไว้ แต่ก็โดนชามาตบคว่ำต่อหน้ารัฐมนตรีโดยไม่เกรงกลัวอะไร จากนั้นชามาก็สั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันไปตรวจค้นอย่างละเอียด โดยความชำนาญในการตรวจค้นของพวกเขา โดยเฉพาะ RJ บวกกับพิรุธต่างๆของเมียรัฐมนตรีทำให้เจอเงินและทรัพย์สินที่ถูกซุกซ่อนไว้ตามที่ต่างๆ เช่นแท่นบูชา ชั้นวางหนังสือ เพดาน หรือใต้เบาะรถ รวมๆแล้วก็เป็นเงินจำนวนมาก ทางด้านรัฐมนตรีก็น่าเสีย เข้ามาขอคุยกับชามาด้วยความนอบน้อม และได้เสนอเงินสินบนให้ แลกกับการปิดเรื่องนี้ไว้ แต่ชามาก็ไม่รับ แถมยังตบหน้าสั่งสอนรัฐมนตรีเต็มแรง และฝากไปบอกเพื่อนๆที่ร่วมกันทุจริตด้วยว่า ระวังตัวไว้ การทำงานที่รวดเร็ว โปร่งใส และไม่เกรงกลัวอำนาจของหน่วย CBI ทำให้สิงห์ตำรวจที่มาช่วยตรวจค้น รู้สึกชื่นชม และเคารพหัวหน้าทีมอย่างชามามากๆ ทางด้านชามาก็บอกสิงห์ว่าจำไว้นะ อำนาจจริงๆมาจากหัวใจ จากนั้นชามาก็สั่งให้ขนของกลางทั้งหมดขึ้นรถเพื่อนำกลับไปตรวจสอบ และสั่งให้สิงห์อยู่ที่นี่ก่อน เพื่อรอเซ็นเอกสารการตรวจค้น ตัดฉากไปที่ชามา เขาบ่นให้อาเจฟังว่าเขากลัวแทบตายที่ตบหน้ารัฐมนตรีไปแบบนั้น ทางด้านอาเจก็แซวชามาที่พูดคำคมเท่ๆกับสิงห์ หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่ไม่ใช่สำนักงาน CBI แถมพวกเขายังรีบปลอมตัวเปลี่ยนชุดก่อนที่จะถือกระเป๋าใบใหญ่แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง หรือก็คือพวกเขาทั้ง4คนเป็นโจร โดยมีอาเจเป็นหัวหน้าทีมซึ่งพวกเขามักจะปล้นโดยการปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบและยึดทรัพย์สิน จากนั้นก็หนีหายไป และมักจะเลือกเป้าหมายที่เป็นกลุ่มนักธุรกิจหรือนักการเมืองที่ทุจริต เนื่องจากคนพวกนี้จะไม่แจ้งความหรือทำให้เป็นข่าวเมื่อโดนปล้น เพราะกลัวว่าเรื่องชั่วๆเลวๆจะถูกเปิดเผย ทางด้านสิงห์ก็รอเซ็นเอกสารการตรวจค้นอยู่นาน เลยพยายามจะติดต่อชามา แต่ก็ไม่มีการตอบรับ จนสิงห์เริ่มจะรู้ตัวว่าโดนโจรหลอกซะแล้ว เขาเลยไปแจ้งรัฐมนตรีให้รู้ ถึงแม้ว่ามันจะทำให้รัฐมนตรีรอดจากการถูกดำเนินคดีได้ แต่เขาก็เสียดายเงินจำนวนมหาศาลและเจ็บใจที่โดนหลอกไปง่ายๆแบบนี้เขาจึงใช้เส้นสายและอำนาจเรียกนายตำรวจระดับสูงมาช่วยตามจับโจรแบบลับๆและห้ามไม่ให้มีใครรู้เด็ดขาดโดยเฉพาะนักข่าวนอกจากนี้นายตำรวจระดับสูงยังสั่งพักงานสิงห์ที่เขาทำงานพลาดโดนโจรหลอกให้มาช่วยปล้น ทางด้านอาเจและคนอื่นก็คอยตามเช็คอยู่ตลอดว่ามีข่าวเกี่ยวกับการปล้นของพวกเขาไหม ซึ่งตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาก็ไม่มีเลย ชามาจึงชวนเพื่อนๆแก๊งโจรมาร่วมงานแต่งของลูกสาวเขา ซึ่งอาเจและคนอื่นๆก็มาร่วมงานด้วย พวกเขาร้องเล่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน หลังจากนั้นอาเจก็บอกเพื่อนๆให้รู้เรื่องการปล้นครั้งต่อไป ซึ่งจะเกิดขึ้นในอีก1สัปดาห์ข้างหน้า โดยเขาก็ได้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วพอถึงวันปล้น พวกเขาก็ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาษี ไปตรวจสอบกลุ่มธุรกิจการค้า แต่ก็เกิดความผิดพลาดขึ้น เมื่อชามาเดินนำไปผิดที่ แถมที่นั่นก็กำลังจะมีการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่จริงๆอยู่ ทำให้ชามาตื่นตกใจ ทำตัวมีพิรุธจนเกือบจะโดนจับได้ ยังดีที่อาเจแก้ไขสถานการณ์ได้ทัน พวกเขาเลยรอดมาได้อาเจเปลี่ยนเป็นคนนำทีมแทนชามา จากนั้นพวกเขาก็ลงมือได้ตามแผน โดยสายตาเฉียบคมของอาเจ ก็ทำให้ตรวจเจอทรัพย์สินและห้องลับ ที่เต็มไปด้วยเงินทองจำนวนมาก เกินกว่าที่พวกเขาคาดการไว้ จนไม่รู้ว่าจะขนยังไงให้ไหว อาเจจึงไปเรียกตำรวจให้มาช่วยขนแบบชิวๆ เรียกได้ว่าให้ตำรวจมาช่วยปล้นอีกแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็แบ่งเงินและแยกย้ายกันอีกตามเคย อีกทางด้านหนึ่งนายตำรวจระดับสูงก็ได้เลือกคานเจ้าหน้าที่ CBI ตัวจริงมารับทำคดีนี้ เนื่องจากเขาเป็นคนที่มีความสามารถทั้งเรื่องการต่อสู้และการใช้สมอง เป็นคนเอาจริงเอาจังในการทำงานแบบสุดๆ ไม่มีโจรรายไหนรอดจากการตามจับของเขาไปได้ นอกจากนี้ข่านยังได้สิงห์มาคอยช่วย เพราะเขาพอจะจำหน้าโจรได้บ้าง และสิงห์เองก็อยากจะรีบตามจับให้ได้เร็วๆ เพื่อลบล้างความผิดพลาดและความอับอายที่ไปช่วยโจรปล้นซึ่งสิงห์ก็รวบรวมข้อมูลมาได้จำนวนมาก จนทำให้รู้ว่าอาเจและเพื่อนๆปล้นในลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง ข่านถามข้อมูลต่างๆของโจรจากสิงห์และพวกเขาก็ช่วยกันสืบค้นข้อมูลกันอย่างหนัก และเมื่อข่านรู้ข่าวการปล้นของพวกโจร4ครั้งล่าสุด เขาก็พยายามผลักดันให้เป็นข่าวดัง โดยไม่สนใจว่าพวกนักธุรกิจจะยอมไหม ซึ่งข่าวดังกล่าวก็ทำให้อาเจและเพื่อนๆรู้ตัวทำให้เริ่มรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว อาเจเลยตัดสินใจจะหยุดปล้น ซึ่งชามาก็เห็นด้วย เพราะเขาเองก็แก่เกินกว่าจะทำงานแบบนี้ไหวแล้ว แต่ก่อนที่จะหยุดอาเจก็บอกว่าจะขอปล้นสั่งลาเป็นครั้งสุดท้าย และมันจะเป็นการปล้นที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมา โดยเป้าหมายก็คือร้านเพชรที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย ถึงแม้ว่าชามาจะไม่เห็นด้วย เพราะตอนนี้พวกตำรวจรู้แล้วว่าพวกเขาปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ CBI ซึ่งมันก็เสี่ยงที่จะถูกจับได้ แต่อาเจก็ยืนยันที่จะทำ และบอกกับชามาว่าการที่ตำรวจรู้ว่าเราเป็น CBI ปลอมนี่แหละดีที่สุดแล้วหลังจากที่สิงห์สืบหาเบาะแสมาทั้งวันทั้งคืน ในที่สุดก็ได้รู้ว่าหนึ่งในสมาชิกโจรมีชื่อว่าชามา ซึ่งสิงห์ก็จำหน้าได้เป็นอย่างดี จากนั้นข่านจึงสั่งให้ไปดักฟังโทรศัพท์ของชามา เพื่อหาตัวโจรคนอื่นๆ และตามสืบความเคลื่อนไหวต่างๆ หลังจากนั้นไม่นาน อาเจก็โทรมาแจ้งแผนการและสถานที่นัดหมายเพื่อเตรียมการปล้น ทำให้ข่านรู้ว่าโจรอีกคนก็คืออาเจ จึงสั่งลูกน้องออกตามสืบความเคลื่อนไหวต่างๆ ตามพวกเขาไปในทุกที่ ทางด้านอาเจได้มาพักและติดต่อขอเช่าห้องจัดงานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง อีกทั้งไปสำนักหนังสือพิมพ์ เนื่องจากการปล้นในครั้งนี้เป็นการปล้นใหญ่ต้องใช้คนช่วยจำนวนมาก อาเจจึงประกาศเปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่ CBI ลงหนังสือพิมพ์ เพื่อหลอกคนมาช่วยปล้น ซึ่งก็มีคนสนใจจำนวนมาก ทั้งคนที่ตกงาน ว่างงาน และคนที่ใฝ่ฝันอยากจะทำงานนี้ทางด้านคานพอเขาเห็นประกาศนี้ก็รู้ทันทีว่ามันเป็นแผนของอาเจ เขาเลยสั่งลูกน้องให้แฝงตัวไปเข้าร่วมสมัครหลายคน การสัมภาษณ์งานเป็นไปอย่างราบรื่น อาเจและชามาปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ CBI ระดับสูงได้อย่างแนบเนียนและน่าเชื่อถือ เนื่องจากอาเจวางแผนมาเป็นอย่างดี มีความรอบคอบ ทางด้านขานก็คอยสังเกตการอยู่ไม่ห่าง ให้คนมารายงานสถานการณ์เป็นระยะ เมื่อการสัมภาษณ์จบลง มีผู้สมัครที่ผ่านการสัมภาษณ์จำนวนหนึ่ง ซึ่งก็มีลูกน้องของคานอยู่ในนั้นด้วย จากนั้นอาเจก็มากล่าวชื่นชม และแสดงความยินดีกับผู้ที่สัมภาษณ์ผ่าน และบอกทุกคนว่ามันยังไม่จบแค่นี้ เพราะมันยังจะมีการทดสอบว่าผู้สมัครสามารถทนรับแรงกดดันได้มากแค่ไหน โดยในวันพรุ่งนี้จะมีการอบรม สอนงานเบื้องต้นในช่วงเช้า และสอบ final ในช่วงบ่าย ซึ่งก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่จริงๆ หลังจากนั้นลูกน้องของคานก็เอากำหนดการในวันพรุ่งนี้มาแจ้งให้เขาฟัง แต่พวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าอาเจจะไปที่ไหน ข่านและสิงห์จึงบุกไปหาชามา เพื่อเอาข้อมูลแผนการปล้นทั้งหมด ด้วยความโหดและความดุดันของคานทำให้เขาขู่ชามาจนกลัวหัวหด จนยอมบอกแผนทุกอย่างให้ฟัง ซึ่งแผนที่อาเจวางไว้ก็คือการปล้นร้านเพชรที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย เวลาบ่าย 3โดยจะใช้คนที่มาสมัครงานช่วยปล้น จากนั้นขานก็บอกให้ชามาร่วมมือกับเขาในการจับกุมครั้งนี้ โดยการทำตัวให้เป็นปกติ ไม่ให้อาเจรู้ตัว และปล่อยให้การปล้นเป็นไปตามแผนที่อาเจวางไว้ โดยขานสัญญาว่าถ้าชามาให้ความร่วมมือ การจับกุมในครั้งนี้จะไม่มีใครต้องตาย ชามาที่เป็นห่วงเพื่อนก็เลยตอบตกลง แต่อยู่ดีๆ เขาก็หัวเราะขึ้นมา เพราะอาเจชอบพูดกับเขาว่าไม่มีใครจับเขาได้หรอก หลังจากที่คานคุยกับชามาเสร็จ เขาก็ลงมาเจออาเจโดยบังเอิญ เลยทำเนียนไปพูดคุยด้วยเพื่อหยั่งเชิงเขา อีกทั้งยังหลอกว่าอาเจทำเงิน100รูปีตก เรียกเขาให้มาเอาไป ซึ่งอาเจก็มาเอาเงินนั้น แล้วก็เดินกลับไป สร้างความสะใจให้คานมากๆ วันต่อมา ผู้สมัครแต่ละคนต่างตัดผมและแต่งตัวกันมาอย่างเรียบร้อย พ่อแม่และญาติๆก็อวยพรในการปฏิบัติงานในครั้งแรกเป็นไปได้ด้วยดี การอบรมเริ่มต้นขึ้น โดยมีชามาเป็นผู้สอน ซึ่งเขาก็พยายามควบคุมตัวเองให้เป็นปกติตามที่ขานเคยบอกไว้ แต่ด้วยสายตาอันแหลมคมของอาเจ ก็ทำให้เขารับรู้ได้ว่าชามาทำตัวแปลกๆ เมื่อการอบรมจบลง อาเจจึงเข้าไปถามชามา แต่เขาก็โกหกไปว่าเขาแค่เป็นกังวล เพราะเขาแก่แล้ว เลยกลัวว่าจะทำไม่ได้ หลังจากนั้นชามาก็นำทีมผู้สมัครขึ้นรถบัสเพื่อเดินทางไปยังร้านเพชร ส่วนอาเจและคนอื่นก็จะตามไปทีหลัง ตัดฉากไปที่คานก่อนหน้านี้ในระหว่างที่ชามากำลังอบรมอยู่นั้นคานก็ได้ไปร้านเพชรเพื่อบอกเจ้าของร้านว่าบ่ายนี้จะมีโจรปลอมตัวมาเป็นเจ้าหน้าที่ CBI เพื่อทำการตรวจค้นร้านแต่คานวางแผนไว้ว่าจะปล่อยให้โจรบุกปล้นเพื่อให้มีหลักฐานเอาผิดอย่างชัดเจนโดยแผนของคานก็คือให้เจ้าของร้านเอาเพชรจริงไปเก็บที่เวิร์กช็อปและเอาของปลอมมาวางที่นี่แทนหลังจากที่ขานได้รับรายงานว่ารถบัสได้ออกจากโรงแรมมาแล้วขานก็สั่งให้เจ้าหน้าที่กระจายตัวไปรอบๆร้านเพชรอย่างเต็มกำลังขานวางแผนการจับกุมมาเป็นอย่างดีซึ่งขานก็มั่นใจมากๆว่าจะจับอาเจได้แน่นอนในตอนนี้รถบัสได้แวะจอดที่สถานีตำรวจกลางชามาลงจากรถไปเพื่อยืนยันคำสั่งจากหน่วยราชการลับซึ่งเขาก็ได้สั่งให้ผู้สมัครเดินทางไปจอดรอที่หน้าร้านเพชรก่อนและให้รออยู่บนรถเท่านั้นห้ามลงไปไหนเด็ดขาดพอรถบัสมาถึงขานก็จับตามองอย่างไม่คลาดสายตาแต่เขาก็เห็นความผิดปกติเพราะรถมาจอดอยู่นานมากและไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยขานอดทนรออยู่สักพักแล้วเขาก็เริ่มทนไม่ไหวเดินมาที่รถบัสทำทีว่าเป็นประชาชนทั่วไปมาคุยด้วยเพื่อหลอกถามคนในรถบัสด้วยความอ่อนประสบการณ์ของผู้สมัครก็ได้เผลอบอกไปว่าพวกเขาเป็น CBI จะมาตรวจค้นร้านเพชรแต่ตอนนี้รอหัวหน้าอยู่ซึ่งมันก็ทำให้ขานนั้นรู้สึกว่ามันแปลกๆมากขึ้นไปอีกตัดฉากย้อนกลับไปที่ชามาหลังจากที่รถบัสออกไปเขาก็ได้เดินมารอที่ข้างทางและไม่นานหลังจากนั้นสิงห์ก็มารับเขาพร้อมกับอาเจและคนอื่นๆและพวกเขาก็ไม่ได้ไปร้านเพชรแต่เดินทางไปที่เวิร์กช็อปพร้อมกับแสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ CBI จากนั้นอาเจก็สั่งให้ตัดสายโทรศัพท์และแยกย้ายกันไปตรวจค้นไม่นานหลังจากนั้นชามาก็เจอเอกสารการซื้อขายที่ผิดปกติอาเจจึงใช้ความผิดนี้ในการยึดทรัพย์สินทั้งหมดซึ่งก็รวมถึงเครื่องเพชรของแท้ที่ขานสั่งให้เอามาเก็บไว้ด้วยหลังจากปล้นเสร็จพวกเขาก็มาแบ่งกันด้วยความดีใจเพราะว่าในครั้งนี้ปล้นได้เยอะมากๆนอกจากจะได้เครื่องเพชรที่อยู่ในร้านแล้วก็ยังได้เพชรที่อยู่ในเวิร์กช็อปด้วยแถมยังเก็บใส่กล่องไว้เรียบร้อยไม่ต้องลำบากขนหลังจากแบ่งเพชรเสร็จพวกเขาก็แยกย้ายกันไปซ่อนตัวเหมือนอย่างเคยตัดฉากไปที่เวิร์กช็อปตำรวจที่ขานฝากให้เฝ้าเครื่องเพชรได้ทำการซ่อมสายโทรศัพท์จากนั้นก็รีบโทรไปแจ้งขานว่ามีเจ้าหน้าที่ CBI มาตรวจค้นและยึดเครื่องเพชรไปทั้งหมดแล้วซึ่งขานก็รู้ทันทีว่าเขาโดนอาเจหลอกแบบเต็มๆและสิงห์ก็เป็นคนของอาเจมาตั้งแต่แรกหรือก็คืออาเจจงใจให้ขานรู้ว่าพวกเขาเป็นใครกำลังจะทำอะไรเพื่อซ้อนแผนขานอีกทีซึ่งมันก็ทำให้ขานเจ็บใจมากๆหัวเราะลั่นกลางถนนอย่างกับคนเสียสติ1 เดือนผ่านไปขานได้รับเงิน100 รูปีจากอาเจพร้อมจดหมายที่เขียนมาบอกว่าเงินที่หามาอย่างยากลำบากของคุณไม่มีประโยชน์ต่อผมการปล้นนักธุรกิจเลวๆนักการเมืองชั่วๆที่โกงกินและทุจริตมันก็ดูเหมือนจะดีที่ได้เล่นงานคนพวกนี้ซะบ้างแต่มันจะดีกว่านี้ถ้าให้มันเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐเพราะเงินที่ยึดมาจะได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์เพื่อประเทศชาติไม่ได้ไปอยู่ในมือโจรอีกอย่างคนทุจริตพวกนั้นก็ควรถูกกฎหมายลงโทษด้วยซึ่งจากในหนังจะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่รัฐไม่กล้าทำอะไรกับผู้มีอำนาจหรือคนร่ำรวยยอมก้มหัวและขายศักดิ์ศรีให้อำนาจของเงิน ถึงแม้จะรู้อยู่ว่าผิด แต่ก็ไม่กล้าจับ แถมยังคอยรับใช้ และตามจับคนที่มาปล้นให้ซะอีก แอดเลยได้แต่หวังว่าเจ้าหน้าที่ในบ้านเมืองเราจะไม่เป็นเหมือนในหนังนะคะ สุดท้ายนี้แอดอยากจะถามทุกคนว่าอยากให้มีคนอย่างอาเจมาปล้นในบ้านเมืองเราไหม อยากให้มีกฎหนึ่งไม่อยากกฎสองนะคะสำหรับแอดไม่อยากค่ะ เพราะแอดคิดว่าบทลงโทษที่จะสาสมกับคนเลวๆพวกนี้ คือต้องชดใช้กรรมในคุก ไม่ให้มีโอกาสได้ลอยหน้าลอยตาในสังคมอย่างสุขสบาย หรือได้บริหารบ้านเมืองอีกต่อไป ไม่ใช่แค่สูญเสียเงินทองจากการโดนปล้น ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ อยากดูคลิปถัดไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ